สวัสดีครับ PrePlay นะครับผม PrePlay จะเล่นเกมตัว ROV ในการปรับสูงสุดหลังจากที่พีเล่นเกมตัวนี้มา 1 เดือนกับเจ้าตัว iPad Gen 11 หรือว่าตัว iPad CPU A16 รุ่นใหม่ล่าสุดในปี 2025 ที่ Apple เปิดตัวอย่างเป็นทางการตระกูล Gen Series นะครับ ซึ่งพีซื้อตัวนี้มากับราคา 11,900 บาทนะครับ พี่จะขอแนบลิงก์ผมในการสั่งซื้อที่พี่สั่งซื้อตัวนี้มาเป็นเครื่องศูนย์ Thai ประกันศูนย์ Thai นะครับผมตามลิงก์พี่แนบให้ใต้คลิปนี้ปลอดภัยในการสั่งซื้อนะครับ บางครั้งนะครับเราค้นหาเองอาจเจอของปลอมนะครับไม่ว่าให้กดซื้อตามลิงก์พี่แนบให้ใต้คลิปนี้ปลอดภัย 100% นะครับได้เครื่องศูนย์ Thai แน่นอนนะครับผมบางครั้งนะครับผมราคาอาจจะขึ้นนะครับหรือว่าบางครั้งผมราคาอาจจะเรียกว่าให้กดเช็คราคาและก็โปรโมชั่นล่าสุดตามลิงก์พี่แนบให้ใต้คลิปนี้หรือว่าใต้คอมเมนต์คลิปนี้ครับมาดูว่าในการปรับสูงสุดสับเจ้าตัว CPU A16 ใน iPad 71 จะเป็นไงบ้าง ซึ่งพีตั้งค่าผมในการเล่นเกมคือภาพ HD ปรับเป็นสูงมาก การแสดงผลปรับเป็นคำว่าสูงมาก Particle ปรับเป็นสูงมากนะผมตัวนี้ แล้วก็ตั้งค่าผมสำหรับ P ปรับเป็นมุมกล้องก็คือไกลมาก ทุกอย่าง soft light เปิดทุกอย่างเปิดผมเอฟเฟกต์หมอบ P เปิดทุกอย่างผมมาดูว่าในการเล่นเกมตัว ROV ในการปรับสูงสุดจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับผมตัวนี้นะครับ นี่อันนี้คือเริ่มในการจับคู่เลยนะครับ แบตครับตอนนี้อยู่ที่ 80% นะครับนี่มาดูว่าจะเป็นยังไงบ้างลำโพงครับผมตัวนี้ให้ลำโพงมาเป็นลำโพง สตูดิโอคู่นะครับด้านข้างนะผมตัวนี้นะครับนี่ หน้าจอสีสันถือว่าสวยงามมากครับผมตัวนี้
หากไม่กล้ายิงก็เท่ากับพลาดแน่นอน
กับหน้าจอผมให้มาขนาด 11 นิ้วนะครับซึ่ง CPU A16 บอกเลยว่ามีความเร็วความแรงมากๆนะครับผมตัวนี้นะครับ นี่
จักรวาลแผ่ขยายรอบตัวฉัน
มาดูว่าจะเป็นไงบ้างผมสำหรับเกม ROV นะครับ
สุภาพบุรุษที่ดีต้องมีปืนที่เยี่ยมยอด
อันนี้เป็นแพทเวอร์ชันล่าสุดนะครับผม ลำโพงเสียงดังฟังชัดมากลำโพงเสียงดีจริงครับแล้วหน้าจอสีสันถือว่ามีความสวยงามมากครับผมตัวนี้นะ นี่ครับอันนี้เป็นการลงแรงนะครับผมอันนี้เน้นในการทดสอบเนาะบางครั้งพีอาจจะไม่เก่งก็ขออภัยนะครับผม มาดูว่าเกม ROV กับเจ้าตัว iPad Gen 11 จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับผมตัวนี้นะ นี่อันนี้คือการเข้าเกมครับ
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
คือน้ำหนักของตัวเครื่องตัวนี้ให้มา 470 กรัมนะครับถือว่าน้ำหนักพอเหมาะพอควรนะครับ นี่
สู้กับศัตรูไป
ตอนนี้ frame rate อยู่ที่ 64 นะครับ แล้วก็ 59 ถือว่า frame rate ดีมากนะครับ
ความเร็วอย่างเดียวมันไม่พอหรอกนะ
ภาพสวยภาพสวยนี้ขอชื่นชมว่าภาพผมสวยจริงครับ ครับต้นไม้ใบหญ้าก็ติดตามตัวเราครับผมกราฟิกปรับสูงสุดแล้วก็มุมมองไกลซึ่ง iPad นะครับผมจะขึ้นชื่อในการปรับมุมมองไกลได้นะครับ
จงสู้ อย่างชาญฉลาด
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
โหถือว่าทัชดีมากอันนี้ขอชื่นชมในการทัชเลยครับ
ทายสิว่าใครกำลังมา เอาไปกิน
โหทัชดีจริงนะ พี่รู้สึกว่า iPad เป็น The best มากเรื่องในการทัชครับ คือสุดจริงครับผมใครหา ตัว แท็บเล็ตที่เล่นเกมแบบปรับสูงสุดสบายๆ iPad นี้ขึ้นชื่อครับผมในเรื่องการปรับสูงสุดสบายอยู่แล้วแหละ
First blood. An enemy has been defeated.
เราก็
You have defeated an enemy.
หลบหนีครับ โหทัชโคตรดีอ่ะ พี่ชอบผมในการทัชมาก
จงนำหน้าศัตรู
You have defeated an enemy.
เวลาตีบวก frame rate โคตรนิ่งอ่ะ
Double kill. An enemy has been defeated.
เลือกหยามผิดคนแล้ว
Triple kill.
โอ้เล่น ทัชดีจริงครับ แล้วหน้าจอถือว่าสู้แสงดีมากขนาดพีปรับไฟผมตัวนี้เป็นไฟแบบ 100% นะครับ ตัวหน้าจอยังสู้แสงดีอ่ะสพีถือว่าตัวนี้บอกเลยว่าสุดจริงครับนี่ แต่พี่ขอวาร์ปกลับเลยนะครับ ครับ
ความเร็วอย่างเดียวมันไม่พอหรอกนะ
หน้าจอสวยงามมากครับ คือสีสันให้มาจัดเต็มสับคุณภาพจริงครับ ช่วงนี้ฝนตกนะครับผม บางทีนะครับผมอินเทอร์เน็ตบ้านพีอาจจะไม่แรงปื๊ดป๊าดนะครับผม แต่ก็ถือว่าเล่นได้โอเคนะครับผม นี่
ทายสิว่าใครกำลังมา
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
โอ้โหโคตรเลิศอ่ะ แล้วผม ถอยไปตั้งหลักก่อนนะครับผมถอยไปตั้งหลักก่อน
เอาไปกิน เลือดสู้ดีกว่าเลือดซ่อน
ทัชอย่างแจ่มบอกเลยทัชแจ่มมาก
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
An ally has been defeated. An enemy has been defeated. Ultimate. An enemy has been defeated.
โอ้ทัชโคตรดีอะครับบอกเลย
จงนำหน้าศัตรูหนึ่งก้าวเสมอ มือละสิ <laughs> จงสู้อย่างชาญฉลาด
คือเป็นแท็บเล็ตที่ทัชดีมากครับยืนยันเลยว่าทัชดีจริง ลบปิงถือว่าจัดการ
Your team has destroyed a tower.
ตัว CPU work มากครับผมตัวนี้นะครับ
ความเร็วอย่างเดียวมันไม่พอหรอกนะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
An enemy has been defeated.
เราก็ถอยกันนะครับผมตัวนี้นะครับ
ได้เวลาล่าเหยื่อตัวใหญ่
ถือว่าในการจัดการความร้อนดีมากครับอัน นี้ขอขึ้นชื่อเรื่อง iPad เลยครับ
Your team has destroyed a tower. Your tower has been destroyed. Onslaught. Shut down. Ultimate.
ทายสิว่าใครกำลังมา
ตอนนี้ผมแบตลดลงไปประมาณ 4% นะครับผมในการปรับสูงสุดก็ประมาณ 3% แล้วกันครับก็
Your team has destroyed a tower.
6 นาทีต่อ 3% ก็ประมาณ 5% 45% ต่อ 10 นาทีนะครับผมอันนี้ในการปรับสูงสุดแล้วทีก็ทำการเปิดแสงหน้าจอสูงสุดเลยนะครับ
เลือดสู้ ดีกว่าเลือดซ่อน
Back.
ถือว่า ปรับสูงสุดขนาดนี้นะครับผม จัดเต็มมาก บางคนก็ปรับแสงหน้าจอแค่ครึ่งๆนะผมก็ประมาณ 3% ต่อ 10 นาทีผมสำหรับการเล่นเกมนะครับ ลำโพงเสียงดีมากอันนี้ขอชื่นชมครับ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
จงสู้อย่างชาญฉลาด
ครับบอกเลยว่าสุดจริง
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated. Shut down.
เป็นเกมที่บอกเลยว่า ROV ตัวนี้กับเจ้าตัว iPad 71 บอกเลยว่าสบายหายห่วงครับ ในการปรับสูงสุดถือว่าเพียงพอมากนะครับผมสำหรับนี้พี่ผมจะขอจบคลิปในการเล่นเกมตัว ROV ในการปรับสูงสุดกับเจ้าตัว iPad 71 เพียงเท่านี้ผมจัดการความร้อนดีทุกอย่างคือ Perfect ครับผมสำหรับงบ 11,900 บาท พี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อใต้คลิปผมสำหรับนี้ขอบคุณครับ